สวัสดีจ้ะตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้าของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ องค์หลวงปู่ศิลานะคะ บรรยากาศดูสิคะทุกคน ตอนนี้6 โมง6 โมงนะคะ รถเต็มแล้วจ้าพี่น้อง ป้า <laughs> รถคือ เยอะมาก ตอนนี้มาเยอะมากแต่เช้าเลยค่ะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆตอน6 โมงนะคะ คือ นักท่องเที่ยวคือมาเต็มหมดแล้วนะคะ เต็มวัด อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ป้าโต คือสุดยอดจริงๆ ตอนนี้แม่ค้าแม่ขายกำลังตั้งร้านกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ มหัศจรรย์มาก คนเยอะตั้งแต่ ช่วง6 โมงเลยนะคะทุกคน อ๋อ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า คนหลายแต่เช้าเลยจ้าพี่น้องป้าโถ ของแท้ของแท้ ของแท้แท้ว่า รถเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย รถเต็มแล้วจ้ารถเต็มแล้วจ้า ไปตามหาทุเรียน <laughs> อ่า นี่เช้าๆอยู่เลยนะคะทุกคนดูรถ ฝั่งนู้นเต็มหมดแล้ว ลานจอดรถเต็มเลย พี่น้อง ไม่น่าเชื่อนะคะทุกคน ทุกคนคะ แม่ค้าบอกว่า คนมารอ เข้าวัดตั้งแต่ตี 4เลยนะคะ
เดี๋ยว
เขาไปไหว้ปู่เพิ่นแล้วบ่ค่ะ
คือสุดยอดเลยค่ะ
บ่ทันได้ไปอยู่
เข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวมื้อเมื่อจั่งสิมาอันนี้มื้อมาเอาส่ำนี้ก่อน
ครับ
ขอบคุณค่ะจังแวะมาใหม่ด้วยจ้า
ได้อิหยังนำเพิ่นไปล่ะ
ยังผมมาจากกรุงเทพผมเองเมื่อบ้านไง
ไปเด้อไอ้ของดีอยู่น้ำปูนล่ะ
บ่ ว่าสิเข้าไปเอาคือกันอยู่จำเวลาหากันมา
ตอนนี้เรามาฝั่งนี้แล้วนะคะ บรรยากาศรอบวัดนะคะ ตอนนี้เดิน ตั้งแต่เช้า6 โมงเช้า ญาติโยมมาตั้งแต่ตี 4 <laughs> ป้าดพี่น้องคักหลาย ตอนนี้6 โมงเช้านะจ๊ะ คนหลายแห้งจ้ะพี่น้อง จิตเลื่อมใสศรัทธาองค์ปู่ศิลา สิริจันโท ป้าด สุดยอด เดินไป อุโบสถค่ะทุกคน เช้าๆเลยค่ะทุกคนพาเดินชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ มีเสียงนกเสียงการ้องก้องแก้งก้องแก้ง <laughs> เป็นบุญที่ลูกได้มาเด้อนี่เด้อ ผ่านหลายรอบแล้วก็ไม่ได้แวะ บรรยากาศดีมากตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดบุญมาทำบุญได้เด้อจ้า องค์ปู่ศิลาสิริจันโท ทุกคนดูคน ตั้งแต่เช้า6 โมงเช้า คนเยอะมากเลยค่ะ
มันอยู่ไสบ่ บ่มีมัน
มีภู
สมองเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นออกมาเอา
ศาลากลางน้ำ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสดๆเช้าๆเลยนะคะ อ๋อดูคนนะคะ ตอนนี้คือเต็มวัดแล้ว คนมารอตั้งแต่ตี 4ตี 3ตี 4แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือ6 โมงเช้าคือคนเต็มวัดแล้วค่ะ คือสุดยอดมากค่ะ ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธาในองค์ปู่ศิลาสิริจันโทนะ ตั้งแต่เช้าเลย เราจะพาดูรอบๆนะคะไป โชคลาภ องค์ปู่พญานาค องค์ย่า เฮ้นี่ตรงที่พีคนะคะทุกคน เห็นไหมคะดอกอะไร ดอกอะไรเอ่ยนี่ดอกอะไร ดอกแค กินได้นะคะทุกคนดอกอันนี้กินได้ จะพาไปลอดองค์ปู่ โอ้ย สวยมาก สวยมาก คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน กราบไหว้ขอพรกันได้นะคะ คน
แม่จอดรถไม่ใช่ไปจอดทางออกบอก
บรรยากาศแต่เช้าคนเยอะโคตรเยอะเลยค่ะ ฝากช่องเจสาวอีสานพาเลาะด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้เจสาวอีสานพาเลาะนะคะ ตอนนี้แสงตะเวนขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง นะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ แสงแย่งตาเนาะพี่น้องเนาะ